ครับท่านผู้ชมครับ เป็นช่วงสุดท้ายของคลายทุกข์ประชาชนวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียนว่าได้รับแฟกแล้วจาก หนูเล็กนะฮะลูกแม่ บรรจงแสงจันทร์เนี่ย นะครับ ความจริงถ้าเขียนบ้านเลขที่ข้างบนก็ดีนะหนูเล็กนะเขียนบ้านเลขที่ก่อนบนหัวกระดาษเนี่ย นี่กรณีว่าไป แม่ไปกู้เงินกองทุน กู้ 20,000 จะได้ 15,000 อีก 5,000 เนี่ยเขาบอกเอาไว้มันเงินไม่พอแบ่งกันก่อนอยู่กับเขาแล้วก็ไม่ได้ปรากฏว่าถูกแจ้งหนี้มา กลายเป็น 25,000 บาทเนี่ยตามหนังสือนี่ เดี๋ยวจะทำเรื่องถึงท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ทำไมถึงทำถึงท่านเพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านรับผิดชอบดูแลกรมพัฒนาชุมชน ซึ่งกรมพัฒนาชุมชนนั้น ไปดูแล ในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ ครับมีสายจากกทมคุณวันชัยเชิญครับ
ครับผมอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เชิญครับสวัสดีครับ
ครับผมเปิดอู่เป็นอู่ซ่อมรถอยู่นะครับคือว่ากรณีอย่างนี้มัน
ครับ
มีลูกค้าเอารถมาซ่อมกับผม
ครับ
ก็ทีแรกก็ตีราคากันไป60,000 ไม่รวมอะไหล่นะเพราะรถเขาชนมาทั้งคันนะ
ครับ ครับ
ครับทีนี้เขาก็หายไป2 วันเขาก็เอาเงินมาให้ผม30,000
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็ซ่อมให้เขาใกล้จะเสร็จแล้วล่ะคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือทำสีแล้ว
ครับ
ใช่ไหมแล้วเขาก็หายไปเลยงี้อยู่ๆเข้ามาเขาก็มาถ่ายรูปรถเข้ามานู่นมานี่แล้วเขา ไปฟ้องศาลเขาหาผมทำเขาแพง
อืม
โดยที่ไม่แจ้งเขาก่อนประกอบรถเขาโดยไม่แจ้งเขาก่อนเงี้ย แล้วก็หายไป2 ปีแล้วนะ3 ปีแล้วเข้าปี 3แล้วครับแล้วอยู่ๆเขาก็ มีหมายศาลมาให้ผมไป
ครับ
แล้วพอไปที่โรงพักไปสน2-3 เที่ยวเขาก็ไม่คุยเขาไม่เจรจาเลยนะเขาบอกให้ไปคุยที่ศาลอย่างเดียวผมก็ไม่รู้เขาจะเอาอะไรกับ
มันก็อย่างนี้ก็ต้องไป ต้องหาทนายต้องดูคำฟ้องต้องไปหาทนายสู้เขา
ฮะ
ความจริงเป็นอย่างไรเขาว่าอย่างนี้เราว่าอย่างไรนี่ก็ต้องดู ในกรณีที่เขามาจ้างคุณซ่อม
อ๋อ ฮะ
นะครับ 60,000 รวมอะไรด้วยหรือเปล่า
ฮะ ไม่รวมครับคือว่าไม่รวมอะไรเพราะ
60,000 ทำอะไร 60,000ทำอะไร
ก็ เคาะดันคัสซีดึงคัสซียกเครื่องออกทำอะไรหมด
แล้วก็
แล้วก็ทำสีใหม่ทั้งคันใช่ไหม
คุณวันชัยได้ทำมีสัญญาให้เขาเซ็นไว้ไหม
ครับผม ก็มีใบเสร็จที่เขาเอาเงินมาจ่ายผมใช่ไหมผมก็ลงไว้ว่าคงค้างอีก 30,000
ตอบแสดงว่าตอบตรงๆว่าอย่างนี้อย่าไปหนีประเด็นถามว่ามีเซ็นทำสัญญาไหมค่าซ่อมรถตกลงจ้างรถซ่อมเท่าไหร่มีไหมสัญญาทำกันไหม
ไม่มี ไม่ได้ทำสัญญาครับ
ก็ตอบตรงนี้ว่าไม่ได้ทำไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่น
ครับผม
ต่อไปก็อยากจะแนะนำว่าทำสัญญาไว้ว่าจะซ่อมอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันดีทีนี้มันอยู่ที่ว่าเมื่อเขาฟ้องมานี่
ครับ
เราก็ต้องข้อเท็จจริงกันเราก็ต้องให้การ เขาฟ้องเรียกค่าเสียหายมาเท่าไหร่ยังไง
อ๋อ 300,000เพราะรถเขาเสียเวลา2-3 ปีผมทำให้เขาเสร็จตั้งแต่2 เดือนแรกแต่เขาไม่มา
อันนี้ต้องไปหาต้องหาทนายสู้แล้ว
นะฮะ
นะครับต้องหาทนายสู้
ครับ
รู้จักทนายคนไหนก็ไปหาคนนั้นนะแล้วก็
แล้วเรา
ไปเล่าเรื่องจริงให้ฟัง
พอจะมีทาง ชนะไหมครับ
ส่วนมากลูกความจะถามว่าพอมีทางชนะไหม
ครับ
เรายังไม่เห็นเรื่องเลย
ฮะ
ถ้าจะโกหกก็บอกว่าโอ้ชนะแน่นอนเอาเงินมานี่ลูกความชอบ
อืมอืมเพราะเขามา
ซึ่งมันไม่ใช่มันยังเขาฟ้องมาอย่างนี้จริงเท็จต้องเอาพยานไปสู้คนตัดสินไม่ใช่เราเหมือน ก็คือผู้ปรึกษา
ครับ
เหมือนต่อยมวยก็ยังไม่ต่อยเลยแพ้ชนะ
ฮะ
ไปเล่นกันแล้วนี่บางครั้งนี่ ไอ้มวยยังพอรู้ว่ามันเชิงมวยกับอะไรกันไอ้อย่างศาลนี่ครับยังไม่มีหลักฐานต้องดูก่อนว่าเขามีหลักฐานอะไรยังไงเขาจะนำสืบยังไงนะครับ
อ่า ไป ไปสอนอสองครั้งเขาก็ไม่เจรจาเขาก็จะเอายังไงเขาก็ไม่เอาเขาบอกว่าเขาไป
ไปสน.ไปทำไมมันคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญา
เขาเรียกผมไปเขาแจ้งไว้เขาแจ้งเอาตำรวจมาแจ้งผมไปบอกว่าไปผมไม่ได้ไป
ก็อย่างนี้ไป คัดสำเนาประจำวันที่สน.ไปขอคัดสน.ไหนครับ
สอนอร่มเกล้าสอนอฉลองกรุงครับ
ไปขอคัดสำเนาเข้ามาด้วย
ฮะ
นะครับแล้วก็ให้
ฮะ
เขารับรองสำเนาถูกต้องมาแล้วเอาไปหาทนาย นะครับในการ
ฮะ ครับ
สู้คดีกัน
ฮะฮะ
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์
มีอะไรก็ปรึกษาทางโทรศัพท์ได้นะครับ
ครับผมครับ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 
โอเคครับสวัสดีครับ ตรงนี้ก็ ท่านผู้ชมครับมันอยู่ที่ว่า ความจริงคืออย่างไร ถ้าฟังจาก คุณวันชัยพูดนี่ก็หมายความว่า รถเขาถูกชนพังมาตกลงเจรจากัน ในการซ่อม ดึงคัดสีในการค่อมสี 60,000 บาท แล้วเขาเอาเงินมาให้ 30,000 บาท อีก 30,000 ยังไม่ได้ให้ นี่ระยะเวลาทิ้งไว้ตั้งนานเนี่ยมันคืออะไร ใครเป็นฝ่ายผิดสัญญายังไง แล้วเขาฟ้องว่ายังไงมันยังไม่เห็นยังไม่สามารถที่จะ แก้ข้อกล่าวหาได้ ไอ้เขาฟ้องเรียก 300,000 คงจะคิดว่าค่าเอามาเสร็จแล้วมันควรจะเสร็จกี่วันแต่ไม่ทำไม่สนใจทำให้เขาทิ้งไว้เขาเองต้องไปใช้รถต้องไปเช่าซื้อไปเช่ารถมาใช้ ต้องเสียเงินทันนั้นหนึ่งฟ้องนี่ แล้วก็ฟังทั้งสองฝ่ายต้องฟังดูว่าเป็นอย่างไร ถึงจะสามารถที่จะไป พิสูจน์ได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อฟ้องเสร็จก็กราบเรียนท่านผู้ชมนะครับ ก็มีคนถามมาก็ถือโอกาสกราบเรียนท่านอย่างนี้พอฟ้องเสร็จมาศาล ทางนี้ก็ต้องยื่นคำให้การภายในกำหนด เขาจะมีการเรียกไปไกล่เกลี่ยก่อน ไปไกล่เกลี่ยตกลงกันก่อน ถ้าตกลงไม่ได้ต่อไปก็จะต้องยื่นคำให้การสืบพยานเอาพยานมาฝ่ายคุณวันชัยมีพยานอะไรบ้างหลักฐานต่างๆยังไงบ้าง ที่ตีราคานี่เขาเสียหายเท่านี้เสียยังไงก็เขาก็จะต้องมีพยานมา แล้วก็สืบพยานฝ่ายโจทก์ และจำเลยให้การศาลก็จะเอาพยานทั้งโจทก์ทั้งจำเลยมาชั่ง จะเชื่อฝ่ายไหน เชื่อฝ่ายโจทก์ให้โจทก์ชนะเชื่อฝ่ายจำเลยให้จำเลยชนะยกฟ้องโจทก์ นะครับพอฟ้องกันเสร็จ ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจคำพิพากษาศาลก็สามารถยื่นต่อศาลอุทธรณ์ได้ ถ้าเงินไม่มากก็แค่จบอาจจะแค่ศาลอุทธรณ์จะฎีกาไม่ได้ยกเว้นผู้พิพากษาชั้นต้นรับรองให้ฎีกาได้แต่ถ้าเป็นข้อกฎหมายยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาได้ นะครับอันนี้ก็กลับเรียนให้ท่านถือโอกาสท่านได้ทราบว่าขบวนการพิจารณาของศาลนั้นเนี่ย อันดับแรกเขาส่งคำฟ้องไปก่อน เขาจะบอกเลยว่านัดหมายมายื่นคำให้การเมื่อไรหรือนัดไกล่เกลี่ยเมื่อไรเนี่ย เราต้องไปศาล ไม่ว่าเราจะเป็นเช่าอย่างส่วนมากเช่าซื้อรถหรือผู้ค้ำประกันก็ต้องไปด้วย เพื่อไปเจรจาต่อรอง กันได้ นะครับอันนี้ก็วิธีการถ้าต่อรองกันตกลงกันไม่ได้ ก็ต้องแน่นอนครับ ก็ต้องสืบพยานไป นะครับแต่ถามว่าแพ้ชนะ ก็ยังไม่ต่อยกันเสร็จเลยจะตัดสินได้ว่าใครแพ้ใครชนะนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนแต่ท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าถ้าทนายบอกโอ๊ยชนะแน่นอนดิใจชื้นเอาเงินมาวิ่งหาเงินมา ก็ยังไม่ต่อยเลยจะรู้ได้ยังไงพยานยังไม่ถึงศาลจะรู้ได้ไงว่าชนะแพ้ นะครับ แต่อาจจะรู้ล่วงหน้าก็ คาดการณ์ว่าน่าจะชนะแต่ถ้าผู้ชนะมันได้เงินเร็ว ครับก็นำเรื่องกราบเรียนท่านมานะครับสำหรับวันนี้คลายทุกข์ประชาชน หมดเวลาแล้วครับ ผมและทีมงานขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ